สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Desert Eagle ขนาด .44 นะครับ ปืนกระบอกนี้นี่ผมอยากจะได้มานานมากแล้วตั้งแต่สมัยที่เกม Resident Evil 2 ออกนะครับ เป็นปืนที่เป็นปืนพกของ Leon ที่ แรงที่สุดในเกมนะครับ ถ้าไม่นับรวมพวก Rocket Launcher นะ ก็ตอนนี้ก็มีปัญญาซื้อก็เลย ยอมลงทุนตามความฝันซื้อนะครับ ก็ กระเป๋าแบนสุดๆไปเลยซื้อกระบอกนี้ ก็ไม่รู้จะปืนกระบอกนี้นี่มันมีหลายสีนะครับ ส่วนรุ่นมีที่ผมรู้ก็มีสีเงิน แล้วก็สีเหมือนกับเป็นเงินแต่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นเงินแวววาวไม่ใช่เงินด้าน แล้วก็มีพวกซาตินนิกเกิลอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีสีทอง สีทองก็มี2แบบเป็นทองธรรมดากับทอง 24K ถ้าเป็นทอง 24K มันก็จะเหมือนกับทองจริงหน่อย ส่วนของผมก็เป็นสีทองลายเสือนะครับ เป็นปืนกระบอกที่เห็นลายนี้มันสวยสุดแล้วก็เลยซื้อมา ก็ตัวปืนก็หนักประมาณ2โลได้นะครับ รวมกระสุนก็2โลหน่อยๆ ก็รุ่นนี้นี่น่าจะเป็น รุ่นที่3นะถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็นรุ่น2มันจะเป็นรุ่น Mark 7จะมี ตรงด้านตรงนี้มันจะมีรางเป็นหน้า Picatinny จะมี2อันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรุ่น Mark 19นะ ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมีราง Picatinny ยาวๆอย่างนี้เลย ส่วนรุ่นที่มันใหม่กว่านี้มันก็จะมีเจาะ port แล้วก็จะมี muzzle brake ด้วย แต่ว่าตอนที่ผมซื้อมันเขายังไม่มีรุ่นนั้นเขายังไม่มีนำเข้ามา ก็เลยซื้อรุ่นนี้ไปก่อน ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ เหมือนกับที่คนทำก็ขอถอดให้ดูแล้วกัน อ๋อเดี๋ยวก่อนถอดก็จะให้ดูก่อนแมกกาซีนนี่ก็บรรจุได้8นัดนะครับ ปืนกระบอกนี้ถ้ารวมในรังเพลิงด้วยก็จะบรรจุกระสุนได้9นัด วิธีถอดก็จะเห็นในปุ่มตรงนี้ก็กดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนตรงนี้กดเนี่ย เลื่อนปุ๊บ และไอ้นี่มันจะกระเด้งออกมา ช่วงนี้นี่ใครขอเตือนเลยใครที่ซื้อปืนมาใหม่นี่ต้องระวังนะ เพราะว่า มันกระเด้งออกมานี่มันสามารถถ้าไม่ระวังนี่มันหลุดออกมาได้เลย ถ้าร่วงลงพื้นแข็งๆนี่ลำกล้องเบี้ยวขึ้นมานี่งานเข้าหนักเลยนะปืนเสียของเลย ก็ปืนก็มีแค่ไม่กี่ชิ้นนะฮะแต่ว่าแต่ชิ้นก็ค่อนข้างหนัก อ๋อเสร็จแล้วก็ประกอบกับ ประกอบถอดประกอบก็ไม่ยากนะครับ ส่วนปืนกระบอกนี้นี่ผมบอกเป็นสนิมก็ค่อนข้างง่ายนะถ้าไม่ดูแลรักษาดีๆนี่ก็เป็นสนิมผมก็ มีสนิมขึ้นหลายจุดเหมือนกัน ก็ใส่ก็แค่ โอเคดันเข้าไปมันติดดันแล้วก็ กดสลักตัวนี้เข้าที่เดิม โอเค ก็ เสร็จสมบูรณ์ไม่มีปัญหา อ๋อขอปืนกระบอกนี้นี่ มัน ขึ้นลำยากมากนะครับบอก ขึ้นลำทีนึงนี่ก็ค่อนข้าง ขึ้นลำนี่ก็เจ็บมือนะบอกเลย ถ้าเป็นคนที่แข็งแรงกว่าปกติก็จะอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ตัวผมนี่ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะมีแรง ก็เลย ขึ้นลำก็ได้แค่ไม่กี่ครั้งก็หมดแรงนะครับ ก็ นี่ก็พร้อม อันนี้ก็พร้อมเตรียม ถ้าปลดไอ้ตรงคันค้างสไลด์มันก็จะเข้ารังเพลิงแต่ผมขออนุญาตไม่เข้าเพราะว่า มันขึ้นลำอีกทีท่าทางจะไม่ค่อยไหวเพราะมันเจ็บมือ ก็ถ้าใครจะซื้อกระบอกนี้ผมก็แนะนำให้เดินดูหลายๆร้านนะครับดูให้จนพอใจเพราะราคามีถ้าซื้อบางเจ้าก็จะราคาคูณ2ของราคาของร้านทั่วไปก็ระวังเข้าไว้ด้วย ส่วนคลิปยิงนี่ผมเคยถ่ายประมาณปีกว่าๆมาแล้วตอนนั้นก็ใช้มือถือถ่ายก็ตอนนี้สนามที่ผมไปยิงคือสนามรอดอปกติก็ไปยิงที่นี่แต่ตอนนี้ที่นั่นมีงานก็ เลยไปยิงไม่ได้ก็เลยขอเอาคลิปที่เคยยิงคลิปเก่ามาลงแทนนะครับ ก็ไม่มีอะไรงั้นก็ จบแค่นี้แล้วกันมีอะไรก็สอบถาม ได้ที่ข้างใต้คลิปแล้วกันโอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ